ฮอดสี่โมงแลงพุ่นนะ
เดี๋ยวเด้อ เปิดรีโมทเนาะ
อ่ะดีๆนะอัดวิดีโอนะอ่ะดีๆนะนี่
เออ
เออ
มันกดแซ่เนาะ
กดยืนยันก่อนพี่ อ่ากดที่รีโมทสามครั้งครับ
อ๋อเดี๋ยวไม่เป็น
ลองดูพี่ เห็นไหม
อืม
มันสามารถเลือกได้สามเสียงครับอยู่ที่ลูกค้าเลือก
เอาค่อยเอาตัวนี้
อ่าเอาตัวนี้โอเคครับ น้ำโรเบิร์ตพี่กดสี่ครั้ง
กดกดสี่ครั้ง
ครับ กดเหมือนเดิม
เอ็กเอ็กคือเก่าสี่ครั้ง
อันนี้วิธีที่สองสามผมจะให้พร้อมกันไปเลยนะพี่
เริ่มใหม่บอกหรือว่าเฮ็ดเฮ็ดต่อเลย
เฮ็ดใหม่ครับเฮ็ดใหม่
เฮ็ดใหม่เนาะ
อะดีอะดี
ปิดแล้วเปิดใหม่แล้วไปเนาะ
ยืนยันก่อนพี่
หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่
เอาผมเอาติดเดียว อ่า ตัวนี้พี่ ลองเปิดโหมดการขโมยดูครับ กดกดด้านบนสองครั้งหนึ่งสอง ถ้าเรากดเบิ้ลปุ๊บ มันจะขึ้นสัญญาณการขโมยนะครับพี่ อันเนี้ยนิดเดียวกดดังไหมครับ อ่าขึ้นหรือยังเนี่ยขึ้นเนาะ หนึ่งสอง
มันสิมาเร็วกว่าบ่
อ่า เดี๋ยวคนที่สอง เดี๋ยวคนที่สองจะให้เลือกโหมดสอง
หนึ่งสอง
ตามความเร็วของการขโมย โอเคครับพี่มือไอพี่เต้ยขอบคุณครับ